พี่น้องเอ๋ย แสงไฟนวลชวนล่อ ให้ตั้งต่อนอคิดหวัง คิดว่าหวังดังคือหมาย สายทารานั้นว่าแน่ จังได้แวบินเลี้ยว ปากเที่ยวชมสมแท้ว่า นั่นคงแม่นนอผืนนา นั่นละว่าผืนน้ำ ได้ตามเตื้องเบื้องลางพลัน ว่าแล้วบินจอจัน แมงดามันกันแห้งฝืน ทาราผืนซืนงามหลาย ว่าแล้วไม้แห้งลิ่ว บินขามทิวแมกใหม่ เจิดใส่ทางกระถางลุง ถือความซวยห้วยแลนกุ้ม ถือลุมล่วงบ่วงไฟหอน ได้นอนดินสิ้นขาควร นี่ละน้อ เห็นแสงไฟไปนำส่วน หวนคิดว่าทาราผืน ตายบ่คืนฟื้นบ่ไหว ถือแสงไฟเขาใส่หล่อ เขายืนล่อนอทางเบื้อง เสียงเพิ่นโตนโหนเขาใส ตกหอทางนอกอไผ ตกหอใส่แต่ลางเหล่า เสียงคนจ่าฟ้าวแลนนำ พี่น้องเอ๋ย จับบทเรียนมาเขียนย้ำ ให้นำเบิงละเทิงตรอง มันสิมองเอาเด้นาย มันสิสายเอาเด้หมอ อย่าก่อทำนำไฟหาย หูโตสายกายสิแย่ แก้บ่ทันมันสิลวง ปานแมงดาว่าติดบ่วง ถึกไฟลวงนอเขาจ่อย น้ำตาย้อยหลังลิ้น กิเลสไฟมันไหม้สิ้น เผาทุกสิ้นให้ดินดับ ตัณหาจับนับว่าซ้ำ ใจด่างมัวจนสัวหาย มัวแต่ฝ้ายหมายแต่เจ้า หนทางดาวเล่าสูงเด่น บุญบ่นำกรรมส่องเห็น เป็นคือแมงดาน้อย เขาค่อยล่อหลงต่อไฟแท้แล้ว กราบสวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องแฟนเพจผญาหวานผ่านสัญญาฮักนะครับ สำหรับ EP นี้เป็น EP ที่ 11 นะครับ เป็นผญาฮ่วมสมัยสไตล์อีเกียแดงครับ เป็น ผญา คติสอนใจนะครับ กับ เปรียบดังคนเฮานะครับหลงไฟหลงกิเลสครับไปหลงต่อแสงสี ไฟก็คือกิเลสนะครับ ไปหลงต่อกิเลสผมเปรียบเปรยให้ฟังก็คือคล้ายๆว่าแมงดานะครับ แมงดา เดี๋ยวเห็นไฟหลงไฟนะครับ ไฟที่เขาล่อเขาไต่ไว้นะครับเพิ่นก็นึกว่าเป็นพื้นน้ำนะครับหรือว่าเป็น อ่างน้ำเป็นพื้นน้ำพื้นหน้านะครับก็พากันบินนะครับ ขึ้นไปใส่ไฟนึกว่าจะเป็นสระน้ำขนาดใหญ่หรือว่าอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่นะครับหลงไฟยามขึ้นไปวันนี้ไปหลงไฟล่อเขา พอตกลงไปใส่มันผันบ่แม่นครับ ไปตกทั้งกอไผ่แน่ตกทั้งอุ้มน้ำอุ้มเหล้าอุ้มหยังเนาะครับ ที่เพิ่นไต่ล่อไว้ไกลเฮียนไกลซ่านเนาะครับ พอไปจ่อๆไปไกลๆตกลงไปใส่แล้วมันบ่แม่นนะครับ มันเป็นแสงไฟที่เขาล่อนะครับ มันเหลียวเบิ่งทางไกลมันก็คือสายน้ำเป็นอ่างเก็บน้ำล่อคือจังซี่นะครับก็เฮ็ดให้เฮาหลงกับเปรียบได้ดังคนนะครับ เมื่อมีกิเลสเกิดขึ้นในใจหลงไฟหลงแสงสีนะครับก็คิดว่า มันดีหรือว่ามันมีหยังล่อต่อ หัวใจเฮานะครับก็หลงไปก็คือหยังนะครับปินเซินลงไปใส่นะครับก็ หูโตก็สายจนเกินไปนะครับผญาบทนี้ก็ เป็นผญาแฝงคติน้อยๆนะครับก็ พอได้ หูได้เห็นนะครับแต่งลงไปพอเฮาได้คิดนำได้คิดตองนำนะครับ เป็นผญาสั้นๆที่ผม ลงไว้ใน EP ที่ 11 นะครับ เป็นผญา แฝงคติธรรมสองคติธรรมเนี่ยนะครับ จังไหนได้ผมก็ต้องขอบพระคุณทุกการติดตามทุกการเบิ่งแยงนะครับ ก็พยายามสิลงไว้นะครับทั้งสั้นแน่ยาวแน่นะครับเป็น EP สั้นๆครับ EP นี้เป็น EP 11 แล้วนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามในช่องทาง YouTube นะครับออมสุข Family Smile หรือว่าครอบครัว แห่งความสุขนะครับ สุขได้รอยยิ้มนะครับพยายามลงไว้นะครับ ทางการใช้ชีวิตดำรงชีวิตนะครับก็อยู่ด้วย พื้นฐานของดำรงชีวิตโดยทางถูกต้องนะครับ พยายามเฮ็ดในสิ่งที่มันดีนะครับ แซมลงไว้ถึงก่อนบทผญานะครับผญาฮ่วมสมัยแต่งเองนะครับจังไดได้ผมก็ต้องกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องหรือว่าครูบาอาจารย์ทุกๆท่านที่ผ่านเข้ามาแวะเข้ามาชมนะครับว่าท่านจริงว่าท่านหยังกะพยายามลงไว้นะครับ <laughs> บอกว่าท่านเป็นครับกะแต่ก็ อยากสิสืบสานไว้นะครับ จั่งใดได้ก็ขอบคุณทุกการติดตามทุกการเบิ่งแยงครับ ก็น้อมรับทุกความผิดพลาดนะครับ ก็ติดตามได้ในเพจผญาหวานอีกช่องทางหนึ่งนะครับ ในทางช่องทางของ Facebook นะครับ เพจผญาหวานผ่านสัญญาฮักครับ ของ YouTube กับออมสุข Family นะครับ จั่งใดได้ก็น้อมขอบพระคุณทุกๆท่านที่ติดตามนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า EP หน้าค่อยพบพ้อกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ